การได้ตื่นเช้ามาแล้วก็มาเติมพลังชีวิตกำไรของชีวิต มันเป็นสิ่งที่เติมเต็มให้ชีวิตเรามีความหมาย เช้าหลังฝนตกนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตก โอ้ อากาศสุดยอดครับท่านผู้ชมครับ ผมนึกถึงคำพูดของปราชญ์คนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าชีวิตดีๆ เริ่มต้น ทันทีที่เรารู้สึกตัวแล้วก็ตื่นนอนขึ้นมานะครับ เราเลือกที่จะรับอะไรเข้าไป ถ้าเรารับสิ่งดี วันนั้นก็จะดีทั้งวันนะครับ วันนี้ดูสิครับ สดชื่นสดใสนะครับ วันหยุดของผมมีความหมายเสมอนะครับ มีความหมายกับตัวเองกับคนครอบครัวนะครับ ผมเติมพลังให้ตัวเองด้วยวิธีเดินออกกำลังกายยามเช้า มารับอากาศบริสุทธิ์ มาชื่นชมบรรยากาศทุ่งนาป่าเขาที่ผมชอบ ท่านผู้ชมก็เลือกทำในสิ่งที่ท่านผู้ชมชื่นชอบได้เช่นกันนะครับ หาบรรยากาศดีๆ ครับ หาบรรยากาศที่มันเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดี ความรู้สึกที่ดีนะครับ ทำให้ชีวิตเรามีความหมาย เริ่มต้นเช้าๆ นะครับ ด้วยความรู้สึกที่ดี ด้วยบรรยากาศที่ดี ชีวิตเราก็ดีไปหลายส่วนแล้วครับ ตื่นมา อย่าไปกังวลนะครับว่าเรื่องต่อไปนี้จะเป็นอะไรนะครับ ขอให้เราเริ่มต้นด้วยสิ่งดีๆ เขาเรียกว่าก้าวแรกดี ก้าวต่อไปก็น่าจะดีนะครับ นั้นก็เชิญชวนผู้ชมครับ วันหยุดของผมมีความหมายเสมอ ดูครับ สดชื่นสดใส สไตล์บ้านนอกบ้านนานะครับ ที่ผมชอบ ท่านผู้ชมก็ลองทำดูครับ ผมจะนำเสนอมาในคลิปต่อๆ ไปครับ วันนี้ดูครับ สุดยอดครับผู้ชม นี่แหละครับเขาเรียกว่าตื่นมารับสิ่งดีๆ ให้ชีวิต ตื่นมาสร้างความรู้สึกที่ดีให้ตัวเอง ให้คนรอบข้าง นี่กำไรชีวิตครับ กำไรชีวิตที่หลายๆ คนอาจจะใฝ่หา ไขว่คว้า แต่ก็ต้องรอจังหวะเวลาจึงจะทำได้นะครับ ยังไงเสียก็เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีโอกาสได้มาชมบรรยากาศแบบนี้ก็ถือซะว่าผมได้แบ่งปันให้ท่านได้รับชมไปด้วยกันนะครับ ได้ชื่นชม ได้ซึมซับ ได้รับรู้ แล้วก็สร้างกำลังใจแบ่งปันความรู้สึกดีๆ ให้กัน โลกเราจะน่าอยู่นะครับ คนข้างๆเราจะรู้สึกดีๆ ถ้าหากเรามีความรู้สึกดีๆ เช้าวันนี้มีความสุขทุกท่านครับ เช้าวันเสาร์ที่ 10 เท่าไหร่เนี่ย จำไม่ได้ละ เสาร์ที่ 14 นะครับ เดือนมิถุนายน 2568 ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ